เป็นการตัดความหลง ตัดความอิจฉาริษยา เห็นคนอื่นรวยตัวเองก็อิจฉาตาร้อน ดังนั้นการที่เราอนุโมทนาบุญกับคนอื่น เป็นการเห็นดีกับสิ่งที่เขาทำยินดีกับสิ่งที่เขาทำและยินดีกับสิ่งที่เขาได้ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่มนุษย์ทำแบบนี้ยาก เขาจะทำยากเพราะมนุษย์เนี่ยที่เกิดมาเนี่ยจะมีความอิจฉาริษยาอยู่แล้วเป็นเดิมทีนะได้สามีรวยๆหล่อๆเนี่ยนะยกตัวอย่างคุณพี่รุจินันเนี่ยเห็นไหมได้สามีหล่อได้สามีรวยเนี่ยนะคนเป็นโฆษกก็เริ่มอิจฉาตาร้อนละนะคะเนี่ยเป็นเดิมทีอยู่แล้วอิจฉาเขาที่เขามีบุญวาสนาดีที่ได้เจอของดีเจอของงาม ดังนั้นคนไหนทำดีก็ได้ดีแน่นอน แต่เราต้องอนุโมทนาสาธุการยินดีดีใจไปกับเขา แล้วเราก็จะได้ประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดีเป็นประโยชน์นะคะ ดังนั้นขออนุโมทนาโรงทานน้ำดื่มบริษัท North East Water ประเทศไทยจำกัดนะคะท่านผู้เป็นเศรษฐีได้มาบริจาคโรงทานน้ำดื่ม ทุกคนต้องดื่มน้ำนะทุกคนต้องดื่มน้ำดังนั้นท่านเลยมาบริการน้ำดื่ม เป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่เหลือเกิน ขออนุโมทนาโรงทานอาหารบริษัท PM 1994 จำกัด บริษัทแสงทรัพย์โลจิสติกจำกัด บริษัทแสงธนสินจำกัด บริษัท